สวัสดีค่ะวันนี้ป้อมก็จะมาแนะนำเคล็ดลับในการรีดกระโปรงนักเรียนเตรียมอนุบาลนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของกระโปรงกันก่อนเลยนี่นะคะ จุดสังเกตนะคะ เอวด้านหน้าของกระโปรงก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นยางยืดแบบนี้นะคะ ลักษณะของกลีบกระโปรงนะคะ ก็จะเป็นแบบกลีบรอบตัวค่ะ แล้วก็จะหันไปทางเดียวกันแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นวิธีการปรับระดับความร้อนของเตารีดนะคะพี่อ้อมก็แนะนำให้ปรับอยู่ที่ระหว่าง 2-3 จุดได้เลย และตัวช่วยที่สำคัญในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสเปรย์อัดกลีบนะคะ จะเป็นสีใดหรือว่ายี่ห้อใดก็ได้ค่ะ เราก็ทำการฉีดเข้าไปกับกระโปรงแบบนี้ได้เลยนะคะ ฉีดให้ชุ่มๆทั่วตัวเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็สวมกระโปรงค่ะ เข้าไปกับโต๊ะรีดผ้าได้เลยแบบนี้นะคะ ซึ่งพี่อ้อมจะเริ่มรีดจากด้านหลังก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะนี่นะคะ ซึ่งด้านหลังนะคะ จุดสังเกตก็จะมียางยืดแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการจัดเรียงกลีบของกระโปรงแบบนี้ได้เลยค่ะ ใช้มือกดที่ชายกระโปรงส่วนที่เราจัดไว้นะคะ มืออีกข้างหนึ่งค่ะ เราก็ดึงที่เอวกระโปรงค่ะ ให้กลีบกระโปรงตึงๆแบบนี้นะคะ แล้วกดไว้นะคะ แล้วก็เริ่มรีดได้เลยค่ะ แบบนี้เลย โดยจะเริ่มรีดจากชายของกระโปรงนะคะ มาจนถึงขอบของยางยืดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ซึ่งเราจะไม่รีดทับตัวยางยืดนะคะ เพราะว่าจะทำให้กระโปรงของเรายืดเร็วนะคะ เพราะว่าตัวยางยืดนะคะ ถ้าโดนกับความร้อนบ่อยๆนะคะ ก็จะทำให้อายุการใช้งานสั้นลงนะคะ ดังนั้นพี่อ้อมจึงไม่แนะนำให้รีดโดนตัวยางยืดค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการรีดส่วนต่อไปได้เลยค่ะ โดยจะใช้วิธีเดิมเลยนะคะ จัดเรียงกลีบกันแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งค่ะ ดึงที่เอวกระโปรงแบบนี้นะคะ แล้วก็เริ่มรีดได้เลย แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเสร็จในส่วนของด้านหลังแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะทำการรีดด้านหน้าของกระโปรงนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งเอวกระโปรงจะไม่มียางยืดนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลย จัดเรียงกลีบกันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ดึงที่เอวให้กลีบตึงๆแบบนี้ค่ะ แล้วใช้มือกดไว้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เริ่มรีดได้เลย รีดไล่จากชายกระโปรงขึ้นมานะคะ จนถึงเอวได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าส่วนของด้านหน้าจะไม่มีตัวยางยืดนะคะ ดังนั้นเราจึงรีดขึ้นมาจนถึงเอวกระโปรงได้เลยค่ะ นี่นะคะ และข้อดีในการที่เราฉีดสเปรย์อัดกลีบให้เสร็จในรอบเดียวนะคะ ก็จะช่วยให้การรีดของเรารีดได้อย่างต่อเนื่องนะคะ จึงทำให้รีดเสร็จเร็วค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถรีดกระโปรงได้เสร็จเร็วขึ้นนะคะ นี่นะคะ เราก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ กลีบของกระโปรงก็เรียงตัวกันสวยงามเลย แล้วเราก็ใส่ไม้แขวนเสื้อได้เลยนะคะ พี่อ้อมก็แนะนำให้ใส่เป็นไม้แขวนเสื้อขนาดเล็กนะคะ นี่ค่ะ ใช้ไม้แขวนเสื้อของเด็กนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ